เรื่องนี้โจ้เล่าให้เราฟังว่า แถวดอนเมือง มีบ้านร้างอยู่3หลัง เป็นบ้านจัดสรร2ชั้น และซ้ายขวาทั้งสองหลัง ก็ร้างเหมือนกัน แต่บ้านหลังนี้จะดูน่ากลัวกว่า เพราะขาดการดูแลหญ้ารกปกคลุม และตัวบ้านมีชำรุดหักพังตกหล่นลงมา โจ้เขาอยู่ซอยเดียวกับบ้านหลังนี้ จะต้องผ่านทุกวัน ในตอนกลางวันก็ปกติไม่น่ากลัว แต่ตอนกลางคืนโจ้จะไม่กล้ามองเข้าไปในบ้าน แต่มองเข้าไปแล้วดูน่ากลัวมาก บ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้างไว้ไม่ต่ำกว่า10 ปี ทำให้เสื่อมโทรมไปตามสภาพ ต้นไม้ที่รกปกคลุม บางต้นก็โตใหญ่ปกคลุมชายคาบ้าน ดูแล้วน่ากลัว คนละแวกนั้นล่ำลือกันว่า บางคืนได้ยินเสียงร้องโหยหวนมาจากในบ้าน และดึกๆได้ยินเสียงหมาหอน ซึ่งแถวนั้นกลางวันก็ไม่เห็นมีหมา ทำให้คนแถวนั้นต่างหวาดกลัว มีอยู่คืนหนึ่งประมาณ 2:00 กว่า มีกลุ่มวัยรุ่นจากที่อื่น ที่อยากจะมาลองของบ้านหลังนี้ ชื่อต้น เขาไปพิสูจน์มาหลายแห่ง เขาอยากจะลองที่นี่ ได้ข่าวว่าที่นี่เฮี้ยนและน่ากลัว เขาจึงชวนกลุ่มของเขามา และคืนนั้นเดือนมืดมาก ช่วง 2:00 จะเงียบสงัด มีแต่เสียงจิ้งหรีดร้อง และได้ยินเสียงหมาหอนมาแต่ไกล ต้นกับเพื่อน ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ จึงใช้วิธีปีนข้ามรั้วเข้าไปในบ้าน ทุกคนเดินเข้าไปในบ้าน แต่เดินไปด้วยความยากลำบาก เพราะว่าต้นไม้กิ่งไม้หักขวาง ต้นจึงพาเพื่อนอ้อมไปข้างๆบ้าน ต้องตกใจ เพราะว่าเพื่อนของต้นเห็นแมวสีดำจ้องมองเขาอยู่ไม่หนีไปไหน เพื่อนต้นจึงตะโกนไล่ แต่แมวไม่ยอมไป และขู่เสียงดัง ต้องใช้กิ่งไม้แถวนั้น วิ่งขับที่จะตี แมวดำจึงรีบหนีหายไปในความมืด หลังจากไล่แมวไปแล้ว พวกเขาพยายามเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปเปิดประตูบ้าน แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก เขาจึงเดินกันไปหลังบ้าน ต้นต้องตกใจเพราะว่าประตูหลังบ้านเปิดแง้มไว้ คงมีใครงัดเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปเอาของ ทำให้ต้นไม่ต้องไขประตูและไม่ต้องงัดบ้าน เดินเข้าไปได้อย่างสบาย ขณะที่เดินเข้าไปในบ้าน ไฟฉายที่ทุกคนมีต่างคนต่างส่องไปทั่วตามที่ตัวเองอยากจะเห็น ไฟฉายของเพื่อนได้ส่องไปที่มุมรั้วของบ้าน เห็นดวงตาสะท้อนกับไฟฉาย สีแดงคล้ายๆดวงตาของสุนัขเวลามองไฟฉาย แต่ดวงตานี้อยู่ในระดับที่สูงมาก มองลอดกิ่งไม้มา ต้นจึงตะโกนบอกเพื่อนเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นมันมองพวกเราอยู่ ต้นและเพื่อนต่างเอาไฟฉายส่องไปรวมในจุดเดียวกัน ปรากฏว่าดวงตานั้นได้หายไป ต้นและเพื่อนพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆส่องไปทั่วบริเวณรอบบ้าน แต่ก็ไม่เห็นเพื่อนบางคนเริ่มกลัว ทุกคนตกลงกันที่จะพิสูจน์ต่อ ทั้งต้นและเพื่อนเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เต็มไปด้วยสิ่งของละเกะละกะ หยักใยใยแมงมุมฝุ่นเต็มห้องไปหมด ต้นกับเพื่อนต้องค่อยๆแหวกทาง เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นสอง บรรยากาศภายในห้องรู้สึกอึดอัดเวิงว้างน่ากลัว เมื่อต้นกับเพื่อนขึ้นไปชั้นสอง เดินไปดูทั่วห้องยังไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ แต่ปรากฏว่าเสียงนั้นร้องมาจากชั้นล่างทำให้ต้นกับเพื่อนสะดุ้งรีบมารวมตัวกัน ต้นบอกเพื่อนให้ใจแข็งไว้อย่าตกใจ เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปดูข้างล่างว่าเสียงอะไร เสียงกรี๊ดนั้นเหมือนวิ่งออกไปนอกบ้าน ต้นกับเพื่อนรีบลงบันไดและวิ่งตามเสียงไป เห็นเป็นเงาดำวิ่งเข้าไปในป่าหญ้าที่รกสูงท่วมหัว ต้นกับเพื่อนไม่กล้าที่จะวิ่งตามเข้าไปในป่า เพราะมันรกเกินไป จึงช่วยกันส่องไฟฉาย ดูรอบๆ ดูให้ทั่ว ใช้เวลาสักพักจนมั่นใจแล้วว่าไม่มีส่องทั่วบริเวณบ้านพักใหญ่ ก็ไม่เจอ ถ้าเป็นคนก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้ เพราะมีรั้วรอบขอบชิด และประตูรั้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้ ต้นกับเพื่อนเริ่มมีความรู้สึกเดียวกันแล้วว่าเป็นผีแน่นอน อาจจะเป็นเจ้าของบ้าน แต่ต้นสงสัยว่าทำไมเวลาเราเข้าไปในบ้าน ผีวิ่งออกมานอกบ้าน ต้นถามเพื่อนว่าใครเอาเครื่องรางของขลังมาหรือเปล่า ปรากฏว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งของต้น เอาเครื่องรางของขลังติดตัวมาด้วย ได้มาจากอาจารย์ชื่อดังแถบภาคอีสานทำให้ต้นเข้าใจแล้วว่าทำไมผีถึงหนีพวกเราไป แสดงว่าผีกลัวเครื่องรางของขลังที่เอาติดตัวมาด้วย เพื่อนของต้นจึงมีความรู้สึกมั่นใจว่าสามารถกันผีและไล่ผีได้ หลังจากนั้นต้นกับเพื่อนจึงเดินทางกลับบ้าน แต่ไม่สามารถจะทำอะไรกับวิญญาณดวงนั้นได้ ต้นถามเพื่อนเอามาจากวัดไหนหรือเอามาจากที่ไหน เพื่อนต้นบอกเดี๋ยวจะขอมาให้ทุกคนเลย เพราะว่าพวกเราจะต้องไปพิสูจน์ที่อื่นต่ออีก เรื่องนี้เกิดขึ้นมา 7 ปีแล้ว พ่อเขาเปิดร้านขายของประเภทของเก่า มีทุกชนิด มีทั้งของใช้และของประดับ มีอยู่วันหนึ่ง เขียวเขาไปเที่ยวงานกาชาดประจำปีที่จังหวัดแพร่ เขียวเดินไปทั่วทั้งงาน ก็ยังไม่เห็นมีอะไรน่าซื้อ แต่ปรากฏว่าเดินผ่านร้านขายของเก่า เขาไปสะดุดตากับโต๊ะตัวหนึ่ง เป็นโต๊ะไม้ที่สวยมาก มันเป็นอารมณ์ที่อยากได้เป็นเจ้าของ มองเห็นสภาพโต๊ะแล้ว เป็นรอยขีดข่วนที่บอกถึงกาลเวลา ดูลักษณะเหมือนการใช้งานมานานมาก เขาจึงตัดสินใจที่จะซื้อมาแทนโต๊ะตัวเดิม หลังจากซื้อมาเขียวมีความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเกิดขึ้นแปลกๆ บางครั้งในห้องไฟก็เปิดเองปิดเอง อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมา อีกอย่างสังเกตว่าเมื่อก่อนห้องจะดูสว่าง แต่ปัจจุบันดูบรรยากาศภายในห้องจะมืดลง แต่เขาคิดว่าอาจจะเป็นโต๊ะตัวเดิมที่เป็นสแตนเลสจึงมีความสว่างเงางาม โต๊ะที่ซื้อมาใหม่ดูทะมึน ไม่มีความเงาในตัว มีอยู่วันหนึ่งราวๆใกล้ 2 ทุ่ม ลูกน้องเดินเข้าไปในร้าน จะไปหยิบของที่ลูกค้ามาซื้อ เวลานั้นร้านใกล้จะปิด ลูกน้องเห็นเขียวกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะตัวนั้น และได้ยินเสียงไอเป็นระยะระยะ ลูกน้องคิดว่าเขียวคงไม่สบาย ลูกน้องจึงปิดร้านให้และปิดไฟให้ แต่วันนั้นจะเหลือไฟที่เขียวนั่งทำงานอยู่หนึ่งดวง แต่ปกติแล้วเวลานี้เขียวจะนั่งอยู่หลังร้าน และทุกวันประมาณ 5 ทุ่ม จะเดินมาดูความเรียบร้อยของร้าน เขียวเห็นไฟในร้านเปิดอยู่ จึงเข้ามาปิด ในใจได้ตำหนิลูกน้องว่าทำไมไม่ปิดให้หมด วันรุ่งขึ้น เขียวจึงเรียกลูกน้องมาตักเตือนว่าเวลาจะกลับบ้านปิดไฟให้หมดทุกดวง เมื่อคืนนี้เหลืออยู่ดวงหนึ่งทำไมไม่ปิด ลูกน้องบอกกับเขียวว่า เมื่อวานเขาเห็นเขียวกำลังนั่งทำงานอยู่ และได้ยินเสียงไอ เข้าใจว่าเขียวคงไม่สบาย ลูกน้องไม่อยากที่จะไปรบกวน จึงปิดไฟทั้งหมดเหลือไว้ที่เขียวนั่งทำงานดวงเดียว เขียวฟังลูกน้องบอกถึงกับสะดุ้ง และย้อนถามลูกน้องไปว่าตอนนั้นเวลาเท่าไหร่ ใกล้ๆ 2 ทุ่ม เขียวฟังแล้วรู้สึกขนลุก และได้บอกลูกน้องว่า เวลานั้นเขาอยู่ที่ต่างจังหวัด เขายังไม่ได้กลับมาที่ร้านเลย ถึงบ้านประมาณ 4 ทุ่มกว่า ลูกน้องเกิดอาการกลัวตัวสั่น พูดอะไรไม่ออก ทำให้เขียวและลูกน้องเกิดอาการกลัวขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเวลาก็ผ่านไปหลายวัน ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เขียวนั่งที่โต๊ะนั้นทำงานตลอด ผมมีความรู้สึกว่านั่งโต๊ะตัวนั้นทีไร เขาจะคิดถึงแต่เรื่องแปลกๆในอดีต เกี่ยวกับโต๊ะตัวนั้นอยู่บ่อยครั้ง และเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัว มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหู บอกว่าขอนั่งได้ไหม เขียวก็ไม่ได้ติดใจอะไร คิดว่าหูแว่วไปเอง และบางครั้งก็เหมือนมีคนตะโกนเรียกให้ไปหา เหมือนกับพยายามที่จะให้เราลุกจากโต๊ะ ไม่อยากจะให้เรานั่ง บางครั้งลมเย็นๆก็โชยผ่านไป ทั้งๆที่ไม่มีพัดลม เขียวเริ่มรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรแล้วล่ะเกี่ยวกับโต๊ะตัวนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกน้องมาเล่าให้เขาฟังว่า เห็นคนนั่งอยู่บนโต๊ะตัวนั้น และมีอีกคนมายืนเท้าแขนที่โต๊ะ แล้วชี้ไปที่หน้าคนนั่ง และคนที่นั่งอยู่ก็ยืนขึ้น แล้วก็เดินหนีออกจากโต๊ะไปอย่างเร็ว แสดงเหมือนกับว่าคนที่มาเท้าโต๊ะห่วงโต๊ะตัวนั้น แล้วไล่คนที่นั่งให้ออกไปจากโต๊ะ เขียวฟังแล้วรู้สึกขนลุก เหมือนจะแสดงให้เห็นว่าใครที่นั่งโต๊ะตัวนี้จะต้องโดนไล่ไม่ให้มานั่ง เขียวกลัวมากที่ลูกน้องเล่าให้ฟัง วันรุ่งขึ้น เขียวจึงยกโต๊ะตัวนั้นออกจากร้าน และเอาไปถวายวัดในวันนั้นเลย หลังจากนั้นผ่านมาก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นในร้านอีก เรื่องนี้ดำเขาเล่าให้เราฟังว่า สมัยตอนที่เขาเรียนอยู่มัธยมปลายที่จังหวัดพิษณุโลก ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว เขามีเพื่อนสนิทกันมาก ชื่อยุทธ เป็นเพื่อนกินเที่ยวด้วยกันมาตลอด มีอยู่วันหนึ่ง เราได้ไปเที่ยวกันมา จนดึกมากแล้ว และดำได้ชวนยุทธมานอนบ้าน เพราะว่าบ้านยุทธอยู่ห่างจากตัวเมืองไปหลายกิโล ดำแปลกใจตอนที่ยุทธเดินเข้ามาในประตูบ้านของเขา ทำไมหมาในบ้านถึงได้เห่ายุทธ เห่าตลอดและไม่ยอมหยุด เห่าเหมือนกับจะเข้าไปกัดให้ได้ ดำให้หยุดเห่าก็ไม่ยอม แต่ทำไมเวลาเพื่อนคนอื่นๆ มาบ้านเขาไม่เห็นที่จะเห่าเหมือนเห่ายุทธ เพื่อนบางคนก็ยังเล่นกับมันได้อีก และหมาตัวนี้มันก็เป็นหมาที่เชื่องอยู่แล้ว ไม่เคยเห่า ไม่เคยกัดคน ดำเริ่มรู้สึกรำคาญ จึงพามันไปผูกไว้หลังบ้าน เพื่อไม่ให้เห็นหน้ายุทธ แต่ไม่เป็นผล หมาก็ยังเห่าไม่ยอมหยุดเหมือนเดิม ครั้งแรก เขาตั้งใจว่าจะให้ยุทธนอนในห้องเดียวกันกับเขา แต่ปกติแล้วหมานอนกับดำทุกคืน และถ้าคืนนี้ให้ยุทธนอนด้วย กลัวว่าหมามันจะได้กลิ่นยุทธและมันอาจจะเห่าทั้งคืนก็ได้ เขาจึงพายุทธไปนอนที่ห้องรับแขก มีเตียงเก่าๆ แต่ก็นอนได้ ยุทธนอนคนเดียวมีความรู้สึกกลัว และคืนนั้น หลังจากยุทธได้นอนไปสักพัก ต้องสะดุ้งตื่น เขาได้ยินเสียงแปลกๆ ไม่เห็นมีอะไร เสียงนั้นก็ได้เงียบหายไป ยุทธคิดว่าตัวเองคงฝันไป หลังจากนั้นเขาจะนอนต่อ แต่ก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่าเห็นเงาดำผ่านหน้าเขาไป และเงาดำนั้นมันเป็นเงาที่ใหญ่มาก มันพยายามจะมาทับยุทธจึงตะโกนเรียกดำหลายครั้ง แต่ดำก็ไม่ได้ยิน ตอนนั้นหมาได้เห่าเสียงดังมากขึ้น ไม่ยอมหยุดเห่า ดำได้ยินเสียงหมาเห่า จึงต้องตื่นมาดูว่าหมาเห่าอะไร และช่วงนั้นยุทธก็ตะโกนเรียกตลอด ดำรีบวิ่งเข้ามาหายุทธ ถามว่ายุทธเป็นอะไร ยุทธบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก คงละเมอไปเอง ยุทธไม่อยากบอกความจริง เดี๋ยวดำจะหาว่าเขาเป็นคนตาขาว หลังจากนั้นดำก็เข้าไปนอนเหมือนเดิม แต่หมาก็ไม่ยอมหยุดเห่า และตอนที่หมาเห่า ดำจะสังเกตว่าหมาหันหน้าเห่าไปทางประตูรั้วหน้าบ้าน คืนนั้นทั้งดำและยุทธก็ไม่ค่อยได้นอน เพราะได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ตลอดทั้งคืน รุ่งขึ้นจึงเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ดำฟัง ยุทธบอกว่าที่หมาเห่าคงเห็นอะไรในตัวเขาหรือเปล่า เพราะเขาเอาของติดตัวมาด้วย ดำถามว่ามันเป็นอะไร ยุทธบอกว่าที่บ้านพ่อเขาเลี้ยงผีบ้านไว้ ผีนั้นคงตามเรามาด้วย และคิดว่าหมาที่มันเห่ามันคงเห็นผีที่ตามมากับเราด้วย แต่ผีที่ตามมาเข้ามาในบ้านไม่ได้ เพราะมีผีบ้านป้องกันอยู่ ผีนั้นคงอยู่ที่หน้าประตูรั้วบ้านทั้งคืน และที่เขาเห็นเงาดำนั้น ก็คงเป็นผีบ้านของดำที่มาไล่ยุทธไม่ต้องการให้ยุทธนอน เพราะยุทธเป็นคนที่จะพาผีเข้ามาในบ้าน ดำฟังแล้วรู้สึกขนลุก ดำกับยุทธจึงปรึกษากัน ยุทธจึงแนะนำให้ดำจุดธูปและบอกผีบ้านขอโทษที่ให้ยุทธมานอน ต่อไปถ้าพาผีมาก็จะไม่ให้นอนอีก เพราะยุทธมีความรู้เรื่องผีบ้าน จากที่พ่อเคยเลี้ยง และเห็นพ่อทำพิธี บอกให้ยกโทษให้ยุทธด้วย ที่พาผีติดตัวมา และเขาไม่มีเจตนาที่จะมาทำอะไรไม่ดีกับบ้านหลังนี้ นอกจากดำบอกแล้ว ยุทธก็ต้องจุดธูปบอกเหมือนกัน ขอให้ผีบ้านของดำยกโทษให้เขาด้วย
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่วิภาเจอมากับตัวเอง ในสมัยที่เรียนอยู่ม.ปลาย เธอได้มาถ่ายทอดให้เราฟัง เรื่องนี้ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว วิภาบอกกับเราว่า เธอเป็นคนที่แก่นและห้าว ไม่ค่อยจะกลัวอะไร และไม่ค่อยจะเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงทั่วไป เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้ เชื่อในทางวิทยาศาสตร์ที่มีเหตุผลมากกว่า มีอยู่วันหนึ่ง เธอคิดอยากจะสนุก อยากจะลองดี และท้าทาย เธออยากจะลองพิสูจน์ศาลพระภูมิที่อยู่ภายในโรงเรียน กลุ่มเพื่อนๆที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ ได้ห้ามเธอไม่ควรที่จะไปลบหลู่ เธอไม่เชื่อเพื่อน เธอจึงได้บอกกับเพื่อนๆว่า เธอจะทำอะไรให้ดู เพื่อนๆพยายามโน้มน้าวให้ยกเลิก แต่เธอไม่ได้สนใจ เธอยังบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอก เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ เป็นเรื่องที่ไม่มีจริง พวกเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขากราบไหว้กันจะมีจริงหรือเปล่า ส้มที่อยู่ในกลุ่มเพื่อน เธอห้ามเด็ดขาด ห้ามไปทำ ให้ยกเลิกความคิด ส้มเธอยังเล่าให้ฟังว่า เธอยังมาขอพรและได้ในสิ่งที่เธอต้องการ เธอเชื่ออย่างมาก ไม่ควรที่จะไปลบหลู่ วิภาบอกส้มไปว่า ส้มยังงมงาย มันเป็นความบังเอิญมากกว่า ส้มไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะอธิบายยังไงต่อ ส้มจึงหันหลังกลับ และไม่ต้องการที่จะอยู่ในเหตุการณ์ที่จะให้เธอพิสูจน์ให้เห็น นอกจากส้มแล้วยังมีเพื่อนบางคนบอกกับวิภาว่า เธอได้บนไว้ให้สอบผ่านวิชานั้นวิชานี้ เธอก็สอบผ่าน และยังมีการเล่าต่อๆกันมาอีก ว่าขออะไรก็จะได้แม้กระทั่งขอให้มีแฟน วิภายังบอกเพื่อนๆว่างมงายเหลือเกิน เธอเลยบอกเพื่อนๆว่า ดูซิว่าจะได้ตามที่ขอไหม เธอจะไปขอบ้าง ว่าจะได้หรือเปล่า วิภาพูดด้วยน้ำเสียงท้าทาย และเธอได้เดินไปที่ศาลพระภูมิ เพื่อนๆรั้งไว้ และพยายามห้ามไว้ กลัวว่าวิภาจะไปทำอะไรเกินเลย แต่เธอไม่ฟัง เธอยืนยันที่จะไป เมื่อวิภาไปถึงศาลพระภูมิได้จุดธูปและกราบไหว้ศาลพระภูมิตามปกติทั่วไป แต่สิ่งที่ถวายนั้น เป็นของเด็กเล่น เพื่อให้ศาลพระภูมิรับประทาน และพูดออกมาว่าถ้าศาลพระภูมิเจ้าที่มีจริง ก็ขอให้ออกมาให้เห็นหน่อยสิ ถ้าไม่มาปรากฏตัว ก็ให้แสดงอะไรมาสักอย่างว่ามีอยู่จริง เพื่อนๆตกใจมากกับคำพูดที่วิภาพูด เพื่อนๆจึงรีบดึงวิภาออกมาจากศาลพระภูมิ วิภาจึงพูดเสียงดังว่าเห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ตามที่เธอบอกไว้ ให้ออกมาแสดงตัวตน หรือแสดงอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสดงว่าไม่มีอยู่จริง แต่ทำไมพวกเรายังงมงายกันอยู่ เหตุการณ์ในวันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนๆแสดงอาการไม่พอใจที่วิภาไปลบหลู่ศาลพระภูมิ ตกกลางคืน ได้ฝันเห็นชายรูปร่างสูงใหญ่แต่งตัวสมัยโบราณมาต่อว่าเธอที่เธอไปลบหลู่ศาลพระภูมิและยังท้าทาย วิภาต้องสะดุ้งตื่น เหงื่อแตกทั้งตัว เธอขนลุกไปทั้งตัว เช้าวันนั้นเธอตื่นขึ้นมา เธอได้เป็นไข้ เธอไข้ขึ้นสูงมาก ถึงกับเพ้อและพูดอยู่คนเดียว ควบคุมตัวเองไม่ได้ เพื่อนๆที่พักอยู่ในหอเดียวกัน ต้องพาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาล อาการของเธอก็ไม่ดีขึ้นเลย หมอตรวจดูอาการแล้ว ไม่เป็นอะไร ให้กินยาแก้ไข้ ลดไข้ เดี๋ยวก็หาย และคืนนั้น เธอได้กลับมาที่หอ อาการกลับทรุดหนักมากขึ้นกว่าเดิม เธอต้องสะดุ้งตื่นและขนลุกตัวสั่นด้วยความกลัว เพราะเธอฝันเห็นผู้ชายคนเดิม มาในฝันบอกว่าจะมาเอาชีวิตเธอไป เพื่อนๆฟังเธอเล่าแล้วทำให้เพื่อนๆต่างหวาดกลัวไปด้วย เพื่อนๆจึงตัดสินใจพาวิภาไปที่ศาลพระภูมิในคืนนั้นเลย และให้วิภาจุดธูปขอขมาในสิ่งที่เธอลบหลู่และออกเสียงดังๆให้ได้ยินจะไม่ลบหลู่อีก หลังจากนั้นวันต่อมาอาการของเธอดีขึ้นเป็นลำดับ ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นปกติ